สวัสดีค่ะ Atomic เ u r a t o r Kim Ji Won ค่ะหากอยากมีผิวที่กระจ่งางใสที่ใครๆก็อยากได้จะต้องทำยังไงนะฉันได้ยินว่าถ้าใช้แตงกวาจะช่วยให้ผิวสว่างขึ้นฉันเลยเอาแตงกวาที่บ้านมาโปะหน้าจนโดนแม่ด่าเลยค่ะฉันยังจำได้อยู่เลยตอนนี้เรามาดูแลผิวอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นต่อกันดีกว่าค่ะซึ่งลายของ a t o m i Spot Out Brightening ที่เปิดตัวหลังจากวิจัยมาเป็นเวลานานสามารถทำได้ค่ะลาย Spot Out นี้ เป็นลายที่อยู่ใน Atomy Absolute ที่โฟกัสเรื่อง Brightening ปรับผิวให้กระจ่างใสค่ะเพื่อการดูแลอย่างตรงจุดก็จะมี2ตัวก็คือเอ s เซน e และครีมค่ะตอนนี้ทุกคนสามารถให้ความกระจ่างใสกับผิวได้6ขั้นตอนที่เป็นระบบและแก้ไขอย่างตรงจุดได้แล้วค่ะอย่างแรกเอเซนจะเริ่มด้วยขั้นตอนแรกกับเซลล์แอคทีฟบรายทนนิ่งโค้ดค่ะ บรทเนนิ่งคที่อ t ตอมีพัฒนาขึ้นร่วมกับเทคโนโลยีเซลล์แอคทีฟเข้าด้วยกันจะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสทั่วใบหน้าเลยเลยค่ะและส่วนประกอบของขั้นตอนที่2ก็คืออัลฟาไบซาโบลอนค่ะเป็นส่วนประกอบที่จะยับยั้งการสร้างเอนไซม์สังเคราะห์เม็ดสีเมลานินซึ่งเป็นต้นเหตุของจุดด่างดำบนผิวค่ะเนื่องจากเป็นส่วนประกอบที่มีประสิทธิภาพสูงราคาแพงทําให้ผลลัพธ์ยิ่งเห็นชัดเจนเลยค่ะแต่ก็ยังสงสัยใช่ไหมคะว่าจะทํายังไงกับเอนไซม์ที่ได้สังเคราะห์เม็ดสีเมลานินไปแล้วล่ะ ค่ะต่อไปเป็นขั้นตอนที่3ก็จะดูแลในส่วนนี้ค่ะก็คือสารสกัดจากรากชะเอมนั่นเองค่ะซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการเกิดปฏิกิริยาเอนไซม์ที่สังเคราะห์เมลานินที่ถูกสร้างขึ้นแล้วให้ทํางานต่ําลงขั้นตอนนี้ช่วยล็อกตัวเอนไซม์สังเคราะห์เมลานินให้ทํางานไม่ได้สบายใจขึ้นเลยใช่ไหมเหลยคะแล้วเม็ดสีที่เกิดขึ้นแล้วบนผิวของเราพวกจุดเจ้าปัญหานี้จะต้องทํายังไงกับมันดีตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่4แล้วค่ะวิตามินซีโครงสร้างสถียรนจะทำให้เม็ดสีดูจางลงและเพิ่มการสังเคราะห์เมลานินสีเหลืองแดงที่ช่วยให้ผิวดูด้วยจางใสขึ้นแล้วขั้นตอนที่5จะมี BHA ที่ช่วยการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวโทนอัพดูสว่างขึ้นผลัดเซลล์ผิวที่ทำให้ดูหมองคล้ำออกไปทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกทำงานได้ดีขึ้นสามารถทำให้ผิวดูสว่างและใสขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์พิล l i n g ที่มีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวอาจจะกระตุ้นผิวได้แนะนําให้หลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกันจะดีที่สุดค่ะขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่6กับร่องรอยจุดด่างดําตามวัยเราจะมาโฟกัสจุดด่างดําจากอายุที่เพิ่มขึ้นกันค่ะในขั้นตอนนี้จะมี2พี่น้องที่ชื่ออิลูมิซินกับคาโนซีนเข้ามาค่ะ2พี่น้องอาจจะย้อนเวลาให้ไม่ได้แต่สามารถฟื้นฟู ool, ร่องรอยตามการเวลาได้มันสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะกรณีที่ใช้สปอตเอาตตอนกลางวันอย่าลืมทาครีมกันแดดให้เพียงพอเพื่อที่จะปกป้องผิวด้วยนะคะ หากดูแลผิวด้วย Spot Out Essen c e จากการรวมกันระหว่างส่วนประกอบและเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบและแก้ไขได้อย่างตรงจุดแบบนี้แล้วเราก็จะไปกันต่อที่ Spot Out cream มที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของ Essen c e และจบขั้นตอนการบำรุงอย่างชุ่มชื้นกันค่ะ Spot Out cream ตัวนี้เป็นการนำเอาส่วนประกอบของ Spot Out Essen c e มารวมกับส่วนประกอบที่ให้ความชุ่มชืน้นให้มองว่านี่เป็นการจบแบบฟินาเลของไลยของ,ง a t o m y Absolute b r i g h t e n i n g ก็ว่าได้ค่ะดังนั้นถ้าใช้คู่กันจะดีมากเลยค่ะ ตัวนี้มีการนำขั้นตอนที่ 1, 2, 3ของ Spotout Essence รวมลงไปแล้วก็ใส่3เทคโนโลยีใหม่ที่มีเฉพาะใน Spotout Cream ลงไปเพิ่มค่ะของดีบวกของดีเหมือนไปซื้อของแล้วได้โปร1แถม1นึ่งตื่นเต้นจังเลยค่ะขั้นตอนแรกก็คือวิตามิน B3 จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เมลานินที่ถูกสร้างแล้วผ่านผิวหนังชั้นบนสุดไปสร้างเม็ดสีติดผิวได้ค่ะช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับเมลานินได้อีกขั้นเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่2จะเป็นขั้นตอนของ n e u r o b ออกซที่ช่วยปรับโทนสีผิวชั้นนอกด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติจึงเกิดการกระตุ้นผิวน้อยช่วยดูแลเซลล์ผิวที่ตายแล้วอย่างอ่อนโยนเพื่อไม่ให้ส่วนประกอบที่เป็นประโยชน์ถูกเซลล์ผิวที่ตายแล้วขัดขวางก็จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องความเงาวาวมีชีวิตชีวาของผิวและฟื้นฟูผิวให้สม่ำเสมอได้ค่ะแค่ฟังก็นึกถึงผิวที่เปลี่ยงเกลาแบบไข่ไก่แล้วล่ะค่ะ เทคโนโลยีใหม่ขั้นตอนที่3ก็คือ IBR TCLC สารประกอบที่ได้รับสิทธิบัตรนานาชาติเป็นส่วนประกอบที่จะเห็นผลการปรับโทนผิวในทันทีที่ใช้ดูดซับรังสี UV และสะท้อนแสงสีเขียวปกปิดรอยแดงบนหน้าจะรู้สึกได้ถึงความใสและกระจ่างของผิวเลยค่ะช่วยทั้งยับยั้งการสร้างเมลานินและลดรอยแดงบนผิวยิ่งทําให้เห็นผลลัพธ์ของการปรับโทนผิวดียิ่งขึ้นค่ะ และยังมีความชุ่มชื้นที่ให้ความรู้สึกเหมือนระเบิดความฉ่ำแม้เนื้อสัมผัสจะมีความข้นจากสารอาหารผิวที่อัดแน่นแต่ก็ไม่ได้เคลือบอยู่แค่ผิวชั้นนอกแต่กลับซึมเข้าสู่ผิวอย่างเรียบเนียนทันทีที่ทาเลยล่ะคะ่ะพอมันดูดซึมได้ดีแล้วทำให้ฉันอยากทาซ้ำทาแล้วทาอีกเลยล่ะคะ่ะ ต่อจากนี้อยากให้พวกคุณได้ลองสัมผัสสุดยอดผลลัพธทวีคูณแบบเซนจี้ของการผสมผสานด้านเทคโนโลยีและส่วนประกอบพรีเมียมที่อัดแน่นอยู่ในลายไบร์เทนนิ่งของอะ o โทมี่ยางสปอตอ u ลเอสเซนต์และสปอตอัลครีมนี้ค่ะชันอะโทมี่คิวเรเตอร์คิมจีวอนค่ะบ๊ายบาย